ครับผมก็หลังจากที่ได้ทำการเตรียมการนะครับผม มาขนตอเทพทาโรนะครับผมหลังจากที่เลื่อยไปแล้วเมื่อวานนะครับผมก็ มาเจอตอเพิ่มอีก3ชิ้นนะครับผม นี่ชิ้นที่1นะครับ ก็ชิ้นนี้ครับผมเท่าที่ดูนะผมน่าจะเป็นไม้สดนะครับผม แต่ว่า ถูกทิ้งไว้นานนะครับผมนี่ครับ ก็เลยเหลือแต่แก่นนะครับผม แต่คิดว่านะผมน่าจะไม่ใช่10 ปีนะครับผม น่าจะนานกว่านั้นนะครับผม ข้างบนนู้นอีกตอนะครับผมก็พาดูนะครับผม ครับทั้งหมดตรงนี้3ตอนะครับผม ก็1ตอนะครับผม ขนาดก็พอสมควรนะแต่ว่า เป็นลักษณะเป็นไม้สดมาก่อนนะผมไม่ได้เป็นแก่นทั้งหมดนะครับ จากที่ดูนะครับผม ก็เทพทาโรทั้งหมดนะครับ ครับ ก็น่าจะทำเป็นขาเก้าอี้ขาโต๊ะได้นะครับผมก็ใหญ่ดีนะครับ ก็เก็บกลับนะครับผม นี่มาดูตอที่2นะครับผมตอนนี้ตอเล็กนะครับผมแต่ข้างในนี่กวงนะครับผม ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมก็พลิกออกมานะครับผมก็ มีงูนะครับผมนะครับ นะครับผม น่าจะเป็นงู งูท้องถิ่นนะครับผมท้องถิ่นเรียกว่า งูปล้องทองนะครับผมภาษาบ้านผมนะครับ ครับ ก็ซุกอยู่ในรูตอจวงนะครับผมกับ ตอหนึ่งนะครับ ตอสองมาดูตอสามนะครับผม ที่สามเป็นตอนนี้นะครับผม ครับ ก็ ไม่ใหญ่ไม่โตนะแต่ก็ เจอแล้วก็พากลับนะครับผม ครับ จากร่องรอยนะครับก็คือ โดนเผาไปหมดแล้วนะครับผม ชิ้นนี้ก็ เป็นฐานไปเยอะแต่ก็เป็นยังมีเนื้อไม้อยู่บ้างนะครับผมก็พากลับไปนะครับผม ไปตั้งโชว์เป็นสะสมนะครับผมก็คาดว่าน่าจะทำชิ้นงานไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็น่าจะ ตั้งแต่โค่นสวนยางครับเท่าที่ดูแล้วก็ โดนเขี่ยลงมาข้างล่างนะครับ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้น่าจะหลายปีแล้วครับ เพราะว่าเนื้อไม้นะเป็นพีไม้นะผมก็ออกหมดนะผมเหลือแต่แก่นอย่างเดียวนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับผม นี่คือพื้นที่นะครับผมที่ผมมาหานะครับผมก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ อุปสรรคเป็นร้อยนะครับผมแต่ก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับผม ทุกอย่างมีอุปสรรคหมดนะครับ ถ้าเราทำงานถ้าเราเริ่มทำนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มนะครับก็จะไม่เกิดอุปสรรคอันใดนะครับ ต้องเริ่มก่อนนะครับก็จะเจออุปสรรค ค่อยๆใจเย็นนะครับผมค่อยๆแก้ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้นะครับผม ครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้ชมธรรมชาติด้วยนะครับผม กับไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ ก็มาต่อนะครับผมครับหลังจากที่เมื่อกี้ก็ไปช่วยพี่เขา แต่งสลิงนะครับผมก็หลังจากที่ตอนนี้นะครับผมนี่ครับ ได้ผ่าออกแล้วนะครับผมก็ได้มาเป็น3ชิ้นนะครับผม นี่คือชิ้นแรกนะครับผม ชิ้นนี้นะผมน่าจะเป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้ได้สบายนะผมก็มี3ขานะผมก็ยืนได้นะครับ ครับ ข้างในเนื้อสวยนะครับผมนี่ครับ ครับเป็นขาโต๊ะได้นะครับผมตัวสูงนะครับผมสบายสบายนะครับ ชิ้นที่2นะครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้แบบนั่งนะผมก็ นั่งได้1คนนะครับผม ก็ นี่ครับลักษณะก็คือเราต้องปาดตรงนี้ออกไปเยอะนะครับผม แล้วก็เหลือเนื้อไม้ไว้นะครับผมก็ปาดเป็นเก้าอี้ได้นะครับ ครับแต่เสียดายนะครับผมข้างล่างกลวงนะครับผมนี่ครับ ถ้าไม่กลวงนะครับผมตรงนี้ได้เนื้อไม้เยอะมากนะครับผม ครับแล้วก็อีกท่อนหนึ่งครับท่อนนู้นนะครับผม ก็เป็น อาจจะเป็นเสาเป็นขาอะไรก็ได้นะครับผมท่อนนู้นก็ได้3ท่อนนะผมได้3ชิ้นนะครับผมเสียดายนะผมไม้กลวงนะผมเราไม่ได้ ล้วงดูให้ลึกนะครับผมถ้าล้วงได้ลึกแล้วนะผมก็จะรู้ว่า ข้างในกลวงหรือตันนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ยังไงก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับผมที่ช่วยดูช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยหาให้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้สวยๆมา3ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีชิ้นที่เหลืออีกหน่อยนึงครับผมก็ แถมนะครับผมเป็นชิ้นเบื้องเมื่อกี้นะครับผมก็เป็นของแถมไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ